ลิเวอร์พูลประกาศสร้างประวัติศาสตร์ในตลาดซื้อขาย เมื่อพวกเขาคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ อิซัค ศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดน มาจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการ โดยค่าตัวสุดมหาศาล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ กลายเป็นสถิติค่าตัวสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกและของวงการลูกหนังอังกฤษทันที ดาวยิงวัย ยี่สิบห้า ปี ผ่านการตรวจร่างกายเรียบร้อย เซ็นสัญญายาว หก ปี จนถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด พร้อมรับเสื้อหมายเลข เก้า ของทัพหงส์แดง ซึ่งดีลนี้ทำลายสถิติเดิมที่เชลซีเคยจ่าย หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ คว้าตัวมอยเซส ไกเซโด จากไบรตันเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม หลังเปิดตัว อิซัคเผยความรู้สึกแรกว่า มันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ ครับ ผมภูมิใจมากที่ได้มาอยู่กับสโมสรแห่งนี้ และรอคอยที่จะได้พบเพื่อนร่วมทีม รวมถึงแฟนๆ หงส์แดง ผมอยากช่วยทีมคว้าทุกแชมป์ที่ลงเล่น ไม่ว่าจะพรีเมียร์ลีกหรือถ้วยยุโรป กองหน้าสวีดิชยังบอกด้วยว่า แม้จะยิงประตูได้เป็นหน้าที่หลัก แต่เขายังอยากช่วยทีมในด้านอื่น ๆ ด้วย และเชื่อว่ายังมีพื้นที่ให้พัฒนาฝีเท้าอีกมากสำหรับเส้นทางของอิซัค เจ้าตัวย้ายจากเรอัลโซเซียดาดมาซบนิวคาสเซิลเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ตลอด สาม ฤดูกาลในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์ค ลงเล่นไป หนึ่งร้อยเก้า นัด ซัดรวม หกสิบสอง ประตู โดยซีซั่นล่าสุดเขาทำไปถึง ยี่สิบสาม ลูกในพรีเมียร์ลีก จบด้วยตำแหน่งรองดาวซัลโว ต่อจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์เพื่อนร่วมทีมคนใหม่พอดี การเซ็นสัญญาครั้งนี้ยังทำให้ยอดใช้จ่ายรวมของลิเวอร์พูลในตลาดซัมเมอร์พุ่งไปถึง สี่ร้อยสี่สิบหก ล้านปอนด์ แม้จะขายนักเตะออกไปได้ สองร้อยยี่สิบแปด แต่ก็ยังถือว่ามีค่าใช้จ่ายสุทธิสูงถึง สองร้อยสิบแปด ล้านปอนด์ ดีลนี้ไม่เพียงแต่ทำให้แฟนหงส์แดงตื่นเต้นเท่านั้น แต่ยังส่งสัญญาณแรงชัดเจนไปยังคู่แข่งว่าลิเวอร์พูลพร้อมล่าแชมป์ตามกำลังในฤดูกาลใหม่นี้ แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ